โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ดีเสียงตีเลย โอ้ สวัสดี FC อเมบาโอนสวัสดีคนไทยใช้จมูกหายใจครับผจญภัยบ้านนอกพาทุกคนครับผมพาทุกคนมากู้เบ็ด ทุกคนดูตอนนี้ฝนตกอยู่เลยครับตกมา2 วัน 2 คืนแล้วครับทุกคน ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยฮะ โอ้โหเมื่อวานมาปักเบ็ดก็ถ่ายคลิปไม่ได้ครับทุกคนเพราะว่าฝนตกนะครับก็มาปักทั้งฝนตกนั่นแหละทั้งเปียกทั้งอะไรเลยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะเป็นแบบไหนนะฮะให้ดูบรรยากาศครับ นี่ครับทุกคนโอ้โหบรรยากาศยามเช้าตอน6 โมงครับ เราดูฟ้าครับ ไม่มีแสงแดดสักนิดเดียว งานเข้าแล้วครับทุกคนโอ้โหนอนสบาย วันหยุดใครนี่หรือว่าอะไรเนี่ยนอนสบายเลยครับไปดูลุ้นกันครับคุณ โอ้มันจะเป็นแบบไหนครับซ้ำหมายเก่านะครับจากคลิปที่แล้วนะครับแล้วก็ผมปักไว้อีกหมายหนึ่งแต่มาขอลุ้นหมายนี้ก่อนครับ ไปลุยเลยครับ ลุยกันเลยไม่รู้กล้องจะชัดหรือเปล่านะฮะ จะพยายามเช็ดกล้องเรื่อยๆนะครับ อ้าวลืมเลยเบ็ด โอ้ยอันนี้ติดหรือเปล่า ไม่ติดครับโอ้โห ครั้งแรกก็แห้วแล้ว เต็มแรกยังไม่มาครับ หนาว โอ้ โอ้เต็มแรกมาแล้วโอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ดีเสียงตีเลย โอ้โอ้กบ โอ้ กบใหญ่โอ้ นึกว่าไปช้อนนะ โอ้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  อาโถ มายังไงครับเนี่ยโอ้โหเรื่องอะไรทุกคน กบน้ำ โอ้โห ดูไอ้ช่อนนะดูไอ้ไซส์ใหญ่มากเลยดึงมาโคตรหนักเลย เดี๋ยวใส่ถุงแป๊บนึงครับ เรียบร้อยครับกบยักษ์ครับหนึ่งแต้มนะครับ แต้มแรกก็โอ้โหใหญ่เลยฮะ โอ้โหฝนรินมาหลักมากแล้วโอ้โหดูคันนี้ครับ ดูคันเบ็ดครับ โอ้โหไม่ได้มาเมื่อคืนทุกคนดู action แต่ละคันครับ ไม่อยู่แน่นอนเลยดู โอ้ย โอ้ย โอ้ยใหญ่แล้วคันนี้ใหญ่แต่ไม่รู้ปลาหรืออะไร ไหนอะ โอ้ปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อนทุกคนโอ้ใช้พอสมควร โอ้มันหนักลากครับ โอ้ ได้อยู่ใช้สวยอยู่ครับ โอ้โหมาจังวะ2 คันติดเลยครับ โอ้โหหมายนี้ที่เดิมผมปักที่เดิมเลย จากคลิปที่แล้วครับทั้ง2 คันนะครับ โอเคครับเดี๋ยว มีเสียงตามสายด้วยผู้ใหญ่บ้านประกาศเรื่องกฐินแล้วก็เรื่องต่างๆครับโควิดด้วย ลุ้นต่อครับโอ้หมานจริงครับ สุดยอดเลยถ้าเกิดภาพไม่ชัดขออภัยครับทุกคน โอ้ฝนตกนี้ ควบคุมลำบากครับ อันนี้ไม่ติดนะฮะ อันนี้ เป็นไง โอ้ไม่ติดครับ อันนี้ไม่ติด โอ้ย โอ้โอ้ โอ้ยหนาวหนาว อากาศเย็นครับ เบ็ดอยู่ไหน เบ็ดอยู่นี่ โอ้ไม่ติดครับ ไม่ติดไม่ติดไม่ติด นี่ล่ะ ไม่เป็ดเป็นงี้ โอ้ ไม่ติดครับ คันนี้ก็ ไม่ติดฮะ เมื่อคืนถ้าฝนไม่ตกผมก็มาอยู่นะคุณ ฝนตกมาไม่ได้ครับ นี่ก็ไม่ติดครับ ต้องตีทรงก็เฮ้ย น้ำเพื่อมน้ำเพื่อม อู้เบ็ดงอเลยครับ เดี๋ยวดูคันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวดูคันนี้โอ้โหคันนี้ก็ติด โอ้ หมานสองคันติดเลยครับ โอ้ คันนี้ครับน้ำกระเพื่อม อะไรฮะ ไม่ดึงไม่ขึ้นครับ โอ้ไอช่อนครับ โอ้ สองตัวติดเลยครับ4 แต้มครับ โอ้สุดยอดทุกคน เอ๊ะคันเบ็ด ตรงนี้ไม่มีเหรอ ไม่มีครับ อยู่ไหนเอ่ย ฝั่งนี้ไม่ติด โอ้โหอยู่นี่ทุกคน หาไม่เจออยู่นี่ครับ งออีกแล้วครับ นี่ฮะ โอ้คันนี้น่าจะหลุดครับ โอ้น่าจะหลุดนะดิ้นจะหลุดครับ โอ้โหน่าเสียดายครับ หลุดครับ ตอนมาตอนคืนนี้น่าจะได้เยอะอยู่ทุกคน โอ้ หลุดหลายแต้มนะครับ โอ้ย มัน โอ้อันนี้ ก็ไม่น่าจะติดครับ โอ้ไม่ติดครับ ใส่เหยื่อเขียดนะครับ ลืมบอกเลยอันนี้ไม่ติด โอ้กระปู โอ้นี่ไม่ติดครับ โอ้โหอันนี้ติดฮะ ตายแล้วโอ้ยกระปู <laughs> ดังรอกิน โอ้ยนี่ไม่ไหวเลย5 แต้มแล้วครับ5 แต้มแล้วมันๆครับ ซ้ายมือนี่ไม่ติดนะฮะ ขวามือเฮ้ยตัวปลา เฮ้ย อ้าวแล้วอะไรกิน เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวหนึ่งเดียวในโลกครับทุกคน หนึ่งเดียวในโลกหนึ่งเดียวในโลก ทุกคนผมได้ปลา2 ตัวในคันเดียว เฮ้ย เอาเรื่องทุกคนแปลกที่สุดในโลก ครั้งแรกในชีวิต ที่ติดแบบนี้ เอา มาไงครับเนี่ย มายังไงครับเนี่ย ไอตัวใหญ่น่าจะกินก่อนไอตัวเล็กมากินทีหลังครับ แต่มันติด2 ตัวไง เฮ้ย <laughs> กำลังนึกว่างู ปลาช่อน2 ตัวติด โอ้โหได้6 แต้มเลยครับคน คันเดียว2 แต้มเป็นจาก4เป็น6นะครับ โอ้โห สุดยอด ทำไปได้ โอ้โหแน่นอนยิงครับนี่ไม่ติดครับ นี่ก็ไม่ติดอ่ะโอเคทวนผมขอกู้ก่อน แล้วก็ไปเจออีกทีตรงนู้นข้างบน อีกประมาณเกือบ10 คันครับแล้วก็ ฝั่งนู้นเด็กใกล้บ้านนู้นอีกประมาณ600-700 เมตรครับ ไปขอกู้ผมแป๊บนึงครับ อ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวไปดูเบ็ดอีกฝั่งหนึ่งครับ ขบวนนี้ 4-5 หลังไม่ติดนะครับ ไม่มีตัวมาติดเลย นะครับร่องรอยการกินก็ไม่มี เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นดีกว่าครับอีกประมาณ10 กว่าหลัง ว่าจะพอมีหวังไหมจะได้แต้มเพิ่มหรือเปล่าครับ วันนี้ได้มา6แต้มโอ้สนามคลังทุกคนได้กบตัวเบ้อเร่อเลย ปลากระไซส์สวยเยอะนะ ไม่ใหญ่มากแต่ว่าไซส์กำลังต้มเลย <laughs> กำลังแบบ เอามาทำพริกเลย สนามครับ เดี๋ยวต้องระวังหมา อยู่ก็ดุซะงั้นน่ะตรงนี้ ไอ้วัว รอดเฉย ไม่กัดเว้ย ว้าวขี้หมาเหยียบขี้หมาเต็มเลย เหยียบขี้หมาเต็มเลย ช่วย โอ้บรรยากาศดีครับ ทรงแกงทรงแกงทรงกัง โอ้ครับออกบิณฑบาตแล้ว ชึบนะถึงแล้วครับ ถึงแล้วถึงแล้ว ชึบลงข้างล่างดีกว่า เพื่อความปลอดภัย ชึบ ล็อกคอด้วย ฮึบ โอ้ผม นั่งทับเอานะ ไม่งั้นมาไม่ได้ Hello What's your name ไม่มีหมาต้อนรับด้วย ครับลุ้นต่อครับ อันนี้เป็นไง เชือกตึงไหมโอ้โหแต่เมื่อคืนใส่น้ำนิดเดียวเอง โอ้โหไม่ติดครับ ถึงติดก็คงไม่เหลือครับน้ำตื้นขนาดนี้ ปูเยอะ อู้น้ำเต็มบ่อเลยครับ เกินไป มันตกดีมากเลย โอ้ โอ้ โอ้ไก่ก็มี อ๋อมีคนมากู้เบ็ดไปแล้ว2คันครับ ตรงนี้ มีคงมากู้ไปแล้ว เบ็ดเราเป็นไงบ้างเนาะ อ้าย อยู่ไหนนะ ต้องค่อยๆหาครับเผื่อเบ็ดจมครับโอ้นี่ไง ไม่ติดครับ เดี๋ยวถอดมาก่อน มาปักไว้อย่างนี้ ไปลุ้นต่อครับ ไม่ติดไม่ติด คันนี้ ก็ไม่ติด ไม่ติดไม่ติด โอ้ น้ำไหลลอยเข้ามาดัก ปลา คันนี้ ไม่ติดครับ อันนี้ก็ไม่ติด เอ๊ะไม่มีปลามากิน โอ้โหวันนี้เขียดยังอยู่ครับ ยังอยู่เหมือนเดิม ยังอยู่เหมือนเดิม ไหนวะคันเบ็ด โอ้โหคันนี้ครับ โอ้โห มีลุ้นนะทุกคน อุ้ย หลุดหรือเปล่า โอ้หลุดครับ สภาพนี้หลุดนะ โอ้โหพันจนหลุดเลยครับ สภาพครับหลุดครับ ไม่ได้ตัวครับคันนี้ เสียดายครับเมื่อคืนไม่ได้มา นี่ไม่ติดครับ ดูก่อนทุกคนค่อยมากู้ทีหลัง โอ้เสียดายครับ หันมาสักครู่นี้เสียดายมากเลย น่าจะติดเนอะโอ้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปยกไปยกไปยก โอ้ยโอ้มาแล้วครับ โอ้เต็มแรงของไม้นี่มาแล้วครับโอ้ยอีช่อนเนอะ โอ้ <laughs> รู้สึกงั้น โอ้ตาย ดูสักงั้นทุกคน โอ้ตายตายหลุด สะเงิน หลุดเสย เบ็ดอยู่ไหนวะ เบ็ดโอ้โหอันนี้ไม่ติดครับ ไม่มีลุ้นเลย มาดูอะไรพี่มืด มาดูน้ำป่ะ <laughs> ได้อยู่อันนี้อยู่ฝั่งนู้นนะ นาตาอะไรนะอยู่ฝั่งนู้นนะเจ้าคำนาจะชื่นนะ
สวยงามกันเลย
ได้กบตัวหนึ่ง
โอ้คืออยู่ตัว
<laughs> รถตะกี้นี่โอ้ใส่กินมาเต็มครับ 32 นิ้วเลย โอ้เสียดาย <laughs> ลุ้นต่อครับ มีตัวอีกไหม คันนี้โอ้คันนี้นิ่งครับ โอ้ไม่ติดนะ ดู2คัน หลุด2คัน โอ้โหเกินครับเขียดอยู่ครับ ไม่ติดครับ เขียดเหลือ เขียดเหลือซะงั้น ตรงนี้มีไหม ไม่มีไม่ได้ปัก ไป ไม่ได้ปักกันไปครับ โอ้โหปลา โอ้ปลาครับ ไหนว่า มีเบ็ดโยกไหม มีสัญญาณปลาไหม เงียบจังเลยทุกคน เงียบแท้ล่ะ ซ้ายมือไม่ติดครับ ไม่ติดนะ โอ้โหขวามือเขียดเหลือ เกินทุกคน หอยครับ โอ้จะหนีจะหนีจะหนี หอยเชอรี่ อ่ะโอเคทุกคนก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับนี้ครับ6แต้มครับ อุ้ยอุ้ย นะฮะก็หลุดไปหลายคันเลยทุกคน นะครับหลุดไปเกือบ 7-8 คันนะครับหลุดล่าสุด เห็นปลาแล้วก็ คันหนึ่ง มันก็เบ็ดโค้งนะครับ ถ้าเมื่อคืนได้มาดูก็แจวเลยทุกคนน่าจะได้อยู่ ได้ตัวอยู่แต่ว่าเมื่อคืนฝนตกหนักครับเลยมาไม่ได้ครับ โอเคก็ประมาณนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับแล้วก็ทุกๆคลิปที่ทุกท่านเห็นนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกับช่องผจญภัยที่บ้านนอกนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมไปขออนุญาตกู้เบ็ดกลับบ้านก่อนครับ